มาแล้วฮันโซฮีในมาดนางเอก MV ของ jungkook BTS เคมีเกินต้านทาน หลังจากสร้างความฮือฮาด้วยการมีข่าวลือออกมาว่า นางเอกแถวหน้า number one แห่งยุค อย่างฮันโซฮี เตรียมรับบทเป็นนางเอก MV ของสมาชิกมักเน่ทองคำของวง BTS อย่างจอน jungkook ล่าสุดมีการเปิดเผยทีเซอร์เพลง Seven feat Latto ของ jungkook ออกมาแล้ว และยืนยันข่าวว่าฮันโซฮีจะมาร่วมงานกับ jungkook เป็นเรื่องจริง ซึ่งเคมีของทั้งคู่ก็ร้อนแรงเกินต้านทานมากสำหรับ Seven feat Latto จะออกในวันที่ 14 กรกฎาคม เวลา 1.00 น. KST